ทางจังหวัดศรีสะเกษครับได้มีการจัดกิจกรรมนะครับปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำคืนสู่ธรรมชาติเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติครับ นายอนุพงศ์สุขสมนิตครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประธานพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม ที่อ่างเก็บน้ำล่องอรุณบ้านขวาวครับหมู่ที่ 11 ตำบลละเอออำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ประชาชน ตลอดจนคณะครูเด็กนักเรียนครับได้เข้าร่วมกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาคืนสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติในเทื่อนี้ ซึ่งสำนักงานประมงจังหวัดศรีสะเกษครับได้ร่วมกับอำเภอน้ำเกลี้ยง และองค์การบริหารส่วนตำบลละเอต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงได้ร่วมกันนะครับจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำขึ้น เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรและก็เพิ่มพูนปริมาณสัตว์ในแหล่งน้ำตามธรรมชาติ ให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ